สบายดีพี่น้อง ทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC เพื่อนๆเนาะชาว YouTube เบิดสุขุสุคนนะพี่น้อง วันนี้ว่าจิตกลับมาเฮ็ดคลิป ประจำวันพี่น้อง เฮ็ดคลิปลงที่ช่อง YouTube ของว่าจิตเองพี่น้องประจำวัน มื้อนี้อากาศร้อนหลายพี่น้องเอ้ยมากินน้ำปั่นพี่น้องน้ำปั่นหรือชาไข่มุกนั่นเองพี่น้อง <laughs> ว่าจิตร้อนหลายพี่น้องมื้อนี้ อากาศร้อนมากๆเลยพี่น้อง วันนี้พายุกำลังสิมาพี่น้องเอ้ยตอนบ้านบ่จิตตอนนี้ ข้างหลังเนาะฝนตั้งเขาแล้วพี่น้องเอ้ยมาแล้วตอนนี้ฝนมาแล้ว ฝนกำลังจะตกพี่น้องบ้านบ่จิตมื้อนี้ ฝนกำลังจะมา ตกมื้อนี้น่าจะตกแห้งอยู่พี่น้องเอ้ยฝนบ้านบ่จิตตกแห้งหลายตามสังเกตการณ์พี่น้อง ตามบ่จิตสังเกตมื้อนี้แม่นฝนจะมาตกแห้งมากๆ บ่ฮู้ว่ามื้อแลงเนาะตอน 3 ทุ่มบ่จิตจะได้ไลฟ์สดหรือบ่พี่น้อง ถ้าฝนตกถือว่า จะบ่เห็นบ่จิตไลฟ์สดนะพี่น้องเนาะถ้าว่าฝนตกพี่น้อง ถ้าฝนบ่ตกแล้วแม่นเห็นการไลฟ์สดขึ้นฮ้านขึ้นเวทีของบ่จิตพี่น้องเอ้ย แต่ในถ้าฝนบ่ตกพี่น้องอย่าลืมเด้อมื้อแลงเด้อตอน 3 ทุ่มพี่น้อง อย่าลืมว่ามีนัดที่บ้านบ่จิตเด้อพี่น้องเด้อ เพื่อนๆพี่น้องพ่อแม่ชาว YouTube เพื่อนทุกคนพี่น้อง ตอนนี้จะมากินน้ำปั่นพี่น้อง น้ำปั่น กินน้ำปั่นกินน้ำปั่นนะหรือว่า ชาไข่มุกเนาะ จากพี่น้องฝั่งไทยเรียกว่าชาไข่มุกน่าจะแม่นเนาะ ถ้าไปติดจื่อบ่ผิด อากาศร้อนหลายพี่น้องเอ้ยมัน อากาศบ้านบ่จิตพายุกำลังจะมาฝนตกแล้ว วันนี้เนาะมันคิดคาดว่าน่าจะตกฝนนะพี่น้องเอ๋ย วันนี้นะน่าตก 100% เลยวันนี้มาแล้วฝนมาแล้วตอนนี้ กำลังตั้งเขามาเลยฝน ถ้าฝนตกนะบจิตอาจจะบ่สามารถไลฟ์สดได้นะพี่น้องเนาะ อันทมิตคือสัญญาณเน็ตบ่มีนะพี่น้อง อันที่สองถ้าฝนตก แม่น ยันฟ้าดังพี่น้องยันฟ้าแมบเลื่อมนะพี่น้อง <laughs> ฟ้าแมบเลื่อม หรือว่าฟ้าดังฟ้าผ่าพี่น้องบ่จิตกลัวฟ้าผ่า นะถ้าฝนตกพี่น้องเอ้ย จะได้กะถ้า บ่าวจิตได้ไลฟ์สดก็อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อมาหาบ่าวจิตนี่ มาหาบ่าวจิตนี่ที่บ้านของบ่าวจิตบ้านสายลมพี่น้อง บ้านสายลมของบ่าวจิตเอง บ้านสายลม ของบ่าวจิตยินดีต้อนรับ พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ อย่าลืมนะครับ วันนี้ตอน3 ทุ่มนะครับมาหาบ่าวจิตหน่อย มาอยู่เป็นเพื่อนบ่าวจิตหน่อยนะมาเล่นน้ำเป็นจิตมาทักทายบ่าวจิตแน่ อยู่ที่บ้านสายลมนะจ้า ที่นายบ่าวจิตจะพาไปเบิ่งภาพบรรยากาศอยู่ที่ คุณแล้วพี่น้องเอ้ย คอกเป็ดคอกไก่ของบ่าวจิตคือเก่านะพี่น้องเนาะ บ่าวจิตจะพาไปเบิ่งพี่น้องเด้อแป๊บหนึ่งพี่น้องแป๊บหนึ่ง ตอนนี้บ่าวจิตมาเบิ่ง น้องชายเพิ่นเนาะงมหอยพี่น้อง เพิ่นมางมหอยพี่น้องเอ้ย มาพี่น้อง
งมหอยเด้อพี่น้อง
งมหอยเด้อพี่น้องเด้อ บรรยากาศอยู่ ที่หนองพี่น้องหนองบ้านบ่าวจิตเองพี่น้อง นี่เป็นมางมหอยพี่น้องเอ้ย หอยนี่เป็นหอยพี่น้อง บ้านบ่าวจิตเอิ้นหอยจูบพี่น้อง หอยจูบ หอยจูบก็มีหอยขมก็มีพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ฝนกำลังจะตกบ้านบ่าวจิตพี่น้องว่ามืดครึ้มมาแล้วพี่น้อง ท้องฟ้าพายุกำลังจะเข้าพี่น้องเอ้ยบ่พูน มื้อแลงบ่าวจิตอาจจะบ่สามารถไลฟ์สดได้พี่น้องเอ้ย พายุเข้าคักๆมื้อแลงพี่น้อง พูนบ่พี่น้องฝนกำลังตั้งเขามาแล้วพี่น้องเอ้ย ถ้าบ่เห็นบ่าวจิตขึ้นไลฟ์สดมื้อแลงนี่ก็ แสดงว่าพายุมาแล้วพี่น้องเด้อ พายุตกฝนตกแล้วมื้อแลงนี่ แต่ถ้าฝนบ่ตกอย่าลืมเด้อพี่น้อง อย่าลืมว่ามีนัดที่บ้านสายลม บ้านของบ่าวจิตเองพี่น้อง ก็มาทักทายสบายดีกันแบบสดๆได้พี่น้อง บ่พี่น้องฝนกำลังตั้งค่าพี่น้องบ้านบ่าวจิตบ่ มืดครึ้มเลยพี่น้องเอ้ย มานั่งเบิ่งน้องชายเพิ่นงมหอยพี่น้อง น้องชายเพิ่นก็งมหอยอยู่พี่น้องเอ้ย เป็นหอยจูบพี่น้องหอยจูบหอยกาบกี้นะพี่น้องเนาะหลายหลายเด้อพี่น้องเอ้ย มื้อนี้บ่จิตก็มาเฮ็ดคลิปทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องคือเก่าพี่น้องอยู่ที่ช่อง สายลมถิ่นเซโนพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ ถ่ายคลิปอยู่ท่ามกลางบรรยากาศ ฝนกำลังจะตกที่บ้านบ่จิตพี่น้องฝนกำลังตั้งเขามาแล้วลมมาแล้วพี่น้องลมมาแล้วเห็นบ่ ลมพัดมาแล้วลมพัดมาแล้ว นะพี่น้อง ฝนกำลังจะตกพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้องอันนี้ดิคู่ไล่มาอีกพี่น้องโอ้ น้องชายบ่จิตงมหอย น้องชายที่ว่านั่งกินพันปลามันกับบ่จิตเด้พี่น้อง น้องแดงน้องแดง น้องแดงของบ่จิตเองพี่น้อง ตอนนี้ลมกำลังพัดมาวีวีพี่น้องเอ้ยลมพัดมาวีวีแล้วตอนนี้ เห็นไหมพี่น้องบรรยากาศ ท่ามกลางพายุกำลังจะมา เดี๋ยวพี่น้องหอยพี่น้องหอยที่ว่าน้องชายบ่จิตไปงมเมื่อกี้พี่น้องบอก อันนี้จะเป็นหอยกาบกี้พี่น้องอันนี้เป็นหอยกาบกี้ นี่จะเป็นหอยจูบพี่น้องหอยจูบพี่บอกพี่น้องเรียกว่าหอยขมนะ หอยจูบพี่น้องไอ้ต้มจ้ำแจ่วพี่น้องอันนี้ต้มจ้ำแจ่ว มันจะเป็นหอยเชอรี่พี่น้องหอยเชอรี่จะได้น้อยพี่น้องบ่มีหลาย จะมีแต่หอยกาบกี้กับหอยจูบแล้วพี่น้องเอ้ย เห็นป่ะพี่น้อง บรรยากาศ หาอยู่หากินอยู่ที่บ้านบ่จิตเองพี่น้องเห็นป่ะ แต่ละวันแล้วมางมหอยน้องของชายบ่จิตนี่ ถือ นี่น้องชายบ่จิตเองพี่น้อง ใช่ป่ะ นี่เห็นป่ะน้องชายบ่จิตพี่น้อง อันนี้ของลูกพี่นี่ อันนี้น้องชายบ่จิตกำลังจะขึ้นแล้วพี่น้อง น้องแดงน้องแดง น้องแดงงมหอยพี่น้องเอ้ย เห็นผ่านไปก็คือบรรยากาศอยู่ที่แคมน้องพี่น้องแคมน้องบ้านบจิตวันนี้บจิตมา เฮ็ดคลิปอยู่ที่แคมน้องพี่น้องเอ้ย เฮ็ดคลิปท่ามกลางบรรยากาศ พายุกำลังจะมาพี่น้องพายุกำลังจะมาวันนี้บ้านบจิตวันนี้พี่น้อง มาคราวนี้บจิตก็จะได้ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้พี่น้องปิดคลิปอยู่ที่แคมหนองบ้านบจิตพี่น้อง จะได้ก็ฝากได้พี่น้องเด้อสวัสดีตามให้บจิตแน่ช่องของบจิตพี่น้อง สายลมถิ่นเซโนพี่น้องเอ้ยฝากได้พี่น้องเด้อ ตอนนี้บจิตอยู่ที่แคมหนองพี่น้องเห็นป่ะนี่ นี่มาพี่น้องแคมหนองบ้านบจิตเองบรรยากาศแบบบ้านๆวิถีแบบบ้านๆพี่น้อง วิถีชนบทนะครับพี่น้องครับ ช่วยติดตามให้บจิตเนี่ยได้พี่น้องเด้อ มาห้อนี้บจิตกสิขอ ปิดคลิป คลิปนี้เพียงเท่านี้พี่น้องพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย